แต่ว่าสัตว์ประจำชาตินั้นคนติมอร์เลสเตถือว่าจระเข้นะครับเป็นสัตว์ประจำชาติแล้วก็เป็นเทพเจ้าแห่งความอุดมสมบูรณ์ครับ เพราะว่าเกาะติมอร์นั้นมีรูปร่างคล้ายจระเข้แล้วก็เป็นดินแดนที่มีจระเข้อาศัยอยู่ชุกชุมนะครับ
อืม ค่ะ
ทั้งยังมีตำนานว่าเกาะติมอร์กำเนิดขึ้นมาจากจระเข้อีกด้วยครับ
โอ้ค่ะ
ครับผม
โอ้ บทเอ่อสำหรับในหนังสือเล่มนี้นะคะดิฉันจะชอบเอ่อบทที่ชื่อว่านิทานพื้นบ้านมากเลยนะคะเพราะว่านิทานพื้นบ้านของแต่ละประเทศในอาเซียนนั้นนะคะก็จะมีเอ่อความหลากหลายนะคะแล้วก็มีความสนุกสนานแต่ก็แฝงไปด้วยเรื่องราวนะคะของประเทศนั้นๆนะคะอย่างนิทานพื้นบ้านของติมอร์เลสเตหรือติมอร์ตะวันออกเนี่ยนะคะบอกว่าเมื่อคนติมอร์เลสเตพบจระเข้ กำลังว่ายน้ำ ตรงเข้ามาหาพวกเขาจะร้องว่า อย่ากินฉันนะเจ้าจระเข้ฉันเป็นญาติของแกเพราะคนติมอร์เชื่อว่าเกาะติมอร์นั้นเกิดจากจระเข้ตัวหนึ่งเป็นเพื่อนกับบรรพบุรุษของพวกเขาซึ่งมีที่มาจากตำนานเรื่องเด็กชายจระเข้ จระเข้น้อยตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในบึง มันชอบบึงที่มันอยู่มากแต่น้ำในบึงกลับค่อยๆแห้งแล้งจนไม่เหลือปลาให้จับกินจระเข้น้อยจึงผอมลงเรื่อยๆและในที่สุดมันก็ตัดสินใจออกจากบึงไปหาอาหารในทะเล เจ้าจระเข้น้อยไม่ได้กินอาหารมาหลายวันจึงอ่อนแอมากเมื่อว่ายน้ำออกไปกลางทะเลก็หมดแรงและจมน้ำแต่โชคดีที่เด็กชายคนหนึ่งพายเรือผ่านมาพอดีเด็กชายจึงช่วยจระเข้น้อยขึ้นจากน้ำและยังแบ่งอาหารของเขาให้มันกินด้วย เจ้าจระเข้น้อยนั้นซาบซึ้งในน้ำใจของเด็กมากมันบอกเด็กชายว่าถ้าอยากจะให้ช่วยอะไรให้เรียกหามันได้ทุกเมื่อมันจะทำตามหน้าที่ มันจะทำตามที่เด็กชายร้องขอทุกอย่าง หลายปีผ่านไปเมื่อเด็กชายเติบโตเป็นชายหนุ่มและจระเข้น้อยเติบโตเป็นเจ้าจระเข้ตัวใหญ่ ชายหนุ่มร่องเรือออกไปกลางทะเลเรียกหาเจ้าจระเข้แล้วบอกว่า แล้วบอกมันว่าเขามีความฝันเขาอยากเดินทางออกไปเห็นโลกกว้าง จระเข้นั้นให้ชายหนุ่มขี่หลังและถามว่าอยากจะไปไหนชายหนุ่มตอบว่าเราตามดวงอาทิตย์ไปกันเถอะ ชายหนุ่มและจระเข้นั้นเดินทางไปทางทิศตะวันออกพวกเขาท่องโลกกว้างไปเรื่อยๆได้พบเจอสถานที่หลากหลายผู้คนมากมายเป็นการท่องเที่ยวที่สนุกสนานและน่าประทับใจ จนเวลาผ่านไปหลายปี และจระเข้แก่ชราลง มันบอกชายหนุ่มว่า เพื่อนเอ๋ย ข้าแก่มากแล้ว คงเดินทางต่อไปไม่ไหว ข้าขอตอบแทนที่เจ้า มอบความทรงจำที่ดีให้แก่ข้า เมื่อข้าตายไป ข้าจะกลายเป็นเกาะใหญ่ ให้เจ้าและครอบครัวได้อาศัยอยู่ไปจนชั่วลูกชั่วหลาน แล้วเจ้าจระเข้ก็สิ้นลม หลังจากนั้นร่างของมันก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นเกาะขนาดใหญ่ที่มีรูปร่างคล้ายจระเข้ ชาวเกาะติมอร์เชื่อว่าเกาะติมอร์เกิดจากจระเข้ตัวนั้น ชายหนุ่มและครอบครัวคือบรรพบุรุษของพวกเขา คนติมอร์เลสเตจึงถือว่าจระเข้นั้นเป็นสัตว์ประจำชาตินั่นเองค่ะจบแล้ว
โอ้ แหมนะครับ